สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับนะครับเรามาตะลุยโจทย์เตรียมม .หนึ่ง กันต่อนะ มา มาพิจารณาโจทย์กันครับข้อนี้ เขาบอกว่ามีดินน้ำมันทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากนี่กว้างเท่านี้ยาวเท่านี้สูงเท่านี้ แล้วก็เอามาปั้นใหม่ เนี่ยมีวัตถุดิบเป็นก้อนใหญ่ๆเลย เนี่ยเรามีก้อนใหญ่ๆปึ๊บนะครับ แล้วก็อยากจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆใช่ไหมมีก้อนใหญ่ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนเล็กๆ ขนาดเท่าๆกันนะครับ มาดู ก้อนใหญ่เขาบอกกว้างเท่าไหร่ครับ กว้างสี่ยาวแปดสูงห้าโอเคไหมครับ สบายสบายมากเลย แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนเล็กก้อนละสองสองสองข้อนี้วิเคราะห์ครับ มันคือการหาอะไรครับ ปริมาตรดีมากครับผมนะมันคือการหาปริมาตร ก็คือเรามีก้อนใหญ่ๆ แล้วมาปั้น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 ใหม่เอามาปึ๊บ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 มาทำเป็นรูปเล็กๆโอเคไหมพอมาปั้นเป็นรูปเล็กๆจะได้กี่ก้อน เพราะฉะนั้นก็หาปริมาตรก้อนใหญ่ แล้วก็หารด้วยปริมาตรก้อนเล็ก แค่นั้นเองครับ จบ โอเคไหมวันนี้พี่เก่งขอแนะนำนะกับที่พี่เก่งบอกได้ไหมถ้าเลขเยอะอย่าเพิ่งคูณ แต่จริงๆนี่ก็เลขไม่เยอะหรอก แต่เราแปะๆไว้ก่อนแล้วกันนะอย่าไม่ต้องคูณก็ได้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะสุดท้ายมันต้องมาหารครับ หารด้วยสองคูณสองคูณสองเข้าใจไหมครับ นี่คือก้อนใหญ่ แล้วทำเป็นก้อนเล็กๆโอเคไหมได้กี่ก้อนก็แค่ตัดทอนโอเคไหมคณิตศาสตร์เนี่ยใครจัดรูปเก่งคนนั้นได้เปรียบนะ จัดรูปให้มันดูง่ายนะ บางครั้งเลขมาเป็นหมื่นเป็นแสน แต่มีการจัดรูปมีดึงตัวร่วมถ้าแยกตัวประกอบ ให้มันง่ายขึ้นให้มันตัดทอนได้หมดอย่างเงี้ยใครจัดรูปเก่งคนนั้นได้เปรียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองก็เป็นแปดก็ตัดเลยเห็นไหมครับโอเคนะสองสองสี่สี่สองแปดอย่าเผลอเป็นหกล่ะนะใครเผลอเป็นหกหรือเปล่า <laughs> นะไม่มีนะ มาก็ที่เหลือก็อะไรครับสี่คูณห้าก็ตอบยี่สิบเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ก้อนเล็กๆทั้งหมดยี่สิบก้อนนั่นเองนะโอเคนะครับข้อนี้ก็ถือว่าแจกแต้มเหมือนกัน ก็ถือว่าง่ายครับ และถ้าน้องมีคำถามอะไรก็มาคุยกันนะครับไลน์มาได้เลย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ